สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ เราอยู่ที่บริษัทชุบโลหะต่างๆ นี่นะครับ สภาพเห็นได้ชัดเลย เมทัลชีทบางส่วนขึ้นสนิม เกิดการทะลุ อีกไม่นานผุลงมาแน่นอน ส่วนภายในนี้เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆนะครับ เป็นหลังคาของ APVC ที่ติดตั้งไปบางส่วน ลูกค้าก็ยังเลือกไว้ใจซื้อสินค้าเราเพิ่ม หมดกังวลเลยหลังคาตัวนี้ ซึ่งจะทนกรดด่างเข้มข้นทนสารเคมี ตัวนี้จะเป็นรุ่น บี เอ็ม แอล ลอนต่ำสีเทา สี่เมตรสามสิบ มีความหนา สองถึงสาม มิล ไม่ว่าจะเป็นสีหรือความยาว เราทำได้มากสุด สิบเอ็ดเมตรแปดสิบ สามารถผลิตได้ครับ หนาถึง ห้า ชั้น มีฉนวนชั้นกลางแผ่น ที่สำคัญไม่ลามไฟ โรงงานชุบเหล็ก โรงงานปุ๋ย หลายที่ก็ใช้ของเรา อายุการใช้งานจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี รับประกันรั่วซึมถึง หนึ่ง ปี และยังมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ Facebook apvc Roof No หนึ่ง Line at apvc roof dot com โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สอง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี วี ซี รูฟ ดอท คอม